วิธีที่ 8 อย่าตกลงปลงใจจนกว่าคนนั้นจะตรงกับสมองและหัวใจของคุณ
สำหรับผมเนี่ยมันต้องทั้ง head ทั้ง heart ตรงกัน ทั้ง head ทั้ง heart head หมายความว่าไงใน paper ในที่ผมแบบ list มาเรียบร้อยแล้วว่ามันตรงกับหัวชัดเจนแล้วว่าโอเคแบบพื้นฐานที่บ้านคล้ายๆกันความรักความชอบแต่คล้ายๆกันมีกิจกรรมที่ชอบคล้ายๆกันมีความคิดเรื่องครอบครัวคล้ายกันเขาก็อยากได้ลูกฉันก็อยากได้ลูกถ้าเกิดคนนึงไม่อยากได้ลูกเลยอีกคนนึงอยากได้ลูกก็มีปัญหาละใช่ไหม พูดง่ายคือใน head เนี่ย look good มันใช่แล้วแล้วใน heart เนี่ยเรารักเขาด้วย เรารักเขาด้วยแล้วเขารักเราด้วยถ้าเรารักเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ work อีกแต่นั่นก็อยู่ใน list ผมเหมือนกันผมใน list ผมก็เขียนมาว่าเราต้องรักเขาและเขาต้องรักเราด้วย จริงๆแล้วเนี่ยผมถึงสอนไว้ในหนังสือของผมว่าไอการที่คนสองคนที่มัน match กันแบบ perfect เนี่ยจะมาเจอกันได้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องปาฏิหาริย์พอสมควรนะมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องโอ้โหคนในโลกนี้มีตั้ง 6,000 ล้านคนนะการที่คนสองคนที่มันแบบ match กันสุดๆเนี่ยมาเจอกันนี่มันต้องเป็นปาฏิหาริย์และปาฏิหาริย์เนี่ยคุณสามารถสร้างได้ สร้างโดยการ list ลงไปใน paper แล้วใช้ ผมใช้คำว่าจิตใต้สำนึก ผมอ่านทุกวันเลยผมอ่านทุกวันก็คือผมพยายาม train จิตใต้สำนึกโปรแกรมจิตใต้สำนึกตัวเองตอนเช้าอ่านตอนกลางวันอ่านตอนเย็นก่อนนอนอ่านจิตใต้สำนึกของเราจะโฟกัสไงแล้วตอนนี้เราเหมือนกับว่าเรากำลังดึงพลังของโลกเนี่ย แล้วเกิดคนที่ไม่ได้เป็น religious หรือว่าคนที่เคร่งศาสนาก็จะใช้คำว่าจักรวาล แต่ผมก็ใช้คำว่าพระเจ้าก็คือเราเหมือนกำลังทำงานกับพระเจ้าเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งก็คือว่าเรากำลังส่งสารไปในโลกฟึบเนี่ยผมนะครับผมต้องการคนแบบนี้ฟึบแล้วก็ คนแบบนั้นก็เข้ามาในชีวิตเรา มันต้องเป็นเรื่องปาฏิหาริย์แต่ว่าคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็จะพยายามแบบคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่กับตัวเขาเองคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคอยมองซ้ายมองขวาตลอดเวลาพอได้คนนี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีอีกคนนึงไหนดีกว่านั้นไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาคิดว่าเขาต้องเหนื่อยคนเดียวไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือส่งสารไปเปี้ยงแล้วให้คนนั้นเข้ามาหาเราเลยไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องเหนื่อย ใช่ไหมไม่ต้องไปเหนื่อยเดทเป็นร้อยๆคนเป็น10คนเดทเสียกี่คนคุณถึงจะได้คน perfect ส่งที่ใช่มาเลยดีกว่าให้พระเจ้าส่งคนที่ใช่มาเลยจบใช่ไหม เข้าใจป่ะ อันนี้ไม่ใช่คำว่าพรหมลิขิตนะไม่ได้เหมือนกับว่าอ๋อ นี่กำหนดมาแล้วคนนี้ผมไม่เชื่อคำว่าพรหมลิขิตเลยผมเชื่อว่าเราเป็นคนสร้างไม่มีใครแบบว่ากำหนดมันเรียบร้อยแล้วก็ตั้งแต่ชาติปางก่อนนั่นไร้สาระสุดๆคุณนั่นแหละเป็นคนสร้างชีวิตของคุณเองคุณเป็นคนที่เลือกตามใจของคุณ ว่าตามใจใช่ฉันชอบอะไรเกดด้วยว่าอะไรที่มันแหมโคตรโดนใจเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว